กส่สีพามาเบิ่อไงสอดเด็ดๆน้องไฮน้องเนาะก็คือว่าขางมันนี่นะพี่น้องเนาะแบบเพิ่นเอาเสือกหุ่นไว้อยู่เชื่อนพี่น้องเนาะมันกะเสียงลั่นตับๆตับๆตับอยู่พี่น้องก็แบบมันขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิด์ตสุขูสู่คนบอกว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิร์ตสุขูสู่คนเข้าสู่ ช่องเบาแอร์ไซบูรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องการเมื่อนี้กับเบาแอร์กะได้บังเอิญมาอยู่ที่บ้านโนนสูงนะพ่อพี่น้องเนาะกะเมื่อนี้กะได้เดินทางมากับแอรทีมงานเนาะคือเก้าพอดีพี่น้องเลกะได้เดินทางมาครับเบาไซสันะพอดีพี่น้องเนาะเมื่อนี้กะได้มากับเพื่อนคือเก้าพ่อดีพี่น้องเลยกะมาเห็นเฮือนหลังหนึ่งเนาะเบาไซสันะกับแบบเฮือนซานเพื่อนกะแบบมันสีหักแล้วพ่อดีพี่น้องเนาะ แม่นเมนพม่พี่น้องถ้าให้บอลไส้ขึ้นนี่จังใดกับบูก้าขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าจำเป็นต้องขึ้นต้องฮักน้อยน้องน้องกับเพื่อนกะโอเคอยู่เนาะแต่ว่าหลังๆกะกลางๆแต่ว่าเรื่องฝาเรื่องอย่างกะแบบมันกะบ่ดีปานนดอยนาะงบอลไส้ขนาดเนาะกะโอเคพี่น้องเนาะกะเดี๋ยวว่าไว้สิพาไปสัมภาษณ์เบิ่งเรื่อยเพิ่นเนาะแล้วกะ สอบถามเรื่องราวของเพื่อนน้องว่าเป็นอย่งไรเนาะพอใจขนะเนาะสวัสดีสวัสดีสวัสดีโอเคโอเคพ้อยไปน่องเนาะกะเฮือนช้านเลื่อยเพื่อนกะหรือว่าครอบครัวเพื่อนเนาะกะมีทั้งไอ้หลายๆซ่องอยู่มาเนาะพ้อยไปน่องเนาะกะเฮือนช้านเพื่อนกะไอ้มันกะฝาด้านหน้าไอ้ด้านเหนือเนาะคือข้างเหนือมันเนี่กะห้างมาแล้วร่พ้อยน่องเนาะกะอาศัยไม่ ไม่สองอันนี่น้องเทว่าค้ำอยู่บ่อยไปหน่อยถ้าบม่มีอันสองไม่ค้ำสองอันก็คือแบบลงเลยบ่อยไปหน่อยถ้าว่าลมไม้แห้งเนี่ยลงแห้งเลยบ่อยไปหน่อยเนาะกะสีหักเลยแล้วก็บ่อยอ่สีพามาเบิ้งหน่อยสุดเด็ดหน่อยไปหน่อยเนาะก็คือว่าขางมันนี่นะไปหน่อยเนาะแบบเพฝนเอาเสือกหุ่นไว้อยู่เชื่อหน่อยไปหน่อยเนาะมันกะเสียงลั่นตัดๆๆทับอยู่ไปหน่อยก็แบบ มันฮักแหละไว้เนองเนาะกะมันลงแบบทั้งหมดว่าถ้บบาบ่าข้าเสียกหรือว่าาอันนั้นเนาะคือว่าข้อต่ออย่าข้อหนึ่งมันหรือว่าขางมันเาไว้เนอะเนาะกะคือแบบปวกกินแล้วก็ฮักแล้วไว้เนอะเลยคือว่านักสมควรเน,นาะเนาะกะใบผ้าเบื้งองนี้เขินชานก่อนไว้เนอะเลยเนาะแล้วจังไปสอบถามแต่กะให้ภาพมันบรรยายเองไว้เนอะเนาะกะว่าเขินชานของเออเอื่อยเพิ่นไว้เนอะเลย เออเป็นกับยูเฮือนเนาะให้น้องเนาะกันนั่งถ่าบ่อแอร์อยู่บ่อแอร์กับพาบังเฮือนก่อนเนาะอ้าวสวัสดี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 ขอโทษเด้อขอโทษเด้อโดยโดยโดยมันปนรองเท้านะบ่อแอร์กันไดเดี๋ยวขออนุญาตได้ไหมกนได้ถอดถอดถอดโอเคไอ้เอื้อยซื้ออย่างนอเอร์หน่อยเนาะซื้อในซื้อในเนาะเอาอยู่ประมาณจดกอนปีไงประมาณสามสิบปลายเนาะสามสิบปลายแล้ว อันนี้ลูกมาเลยมันบ่แมนคือคือกันคักแท้นี่นาะคือแม่มาเลยเนาะบ่มีไผคือพ่อบ่หรือว่าผู้นี้คือพ่อบ่เนี่ยบอสลูกชายผู้ที่เท่าไรเนี่ยผู้ที่4ที่4เนาะมีลูกจะคนไหน5คน5เนาะลูกสาวล่าบ่เนี่ยแมนจะสื่อหยังก็ผู้นี้นะเท้าเท้าไก่ชิดเท้าไก่ชิดเนาะแล้วอันน้องนี่น้องน้อยนะใช่นางลาลิศนางลาลิศเนาะโอ้ซื้อกันพัดกันคักอะไรเนาะ เป็นยังไดเอ,เอ่ยสมมอตนี่มีอาชิพทำอาหารกินอะไรกับูมี่แลไปหาฉลันไข่หมดแดงคอเขากินแบบคือแบบอาสิบลักลักเข้ากับแบบไปหาแบบของขายแบบ<ม>ซื้อซื้อข้าวซื้อน้ำกินบ่บ่ได้ซื้อแล้วไ่ได้ขายอะไแบบฉลันมาแล้วก็คอเข้าตามกลางบ้านมากินนี่แหบบละเอาเพล่นลักลักับแบบให้หน้าตาก้านะบ่มียบ,บ่บมีบ่มีเนาะบ,<อ>บ่ บรมีอยู่ซืืออันนี้มาอยู่อันนี้เป็นเป็นเพื่อนของชเจ้าเองบอกเอ้แมนอยู่ได้ดุน้วบ่ไ่นก็หลายปีเติบแลลวมันมันเป็นยังได้คือบอกหาเงินหาขําม่ได้บอกเอ้ยในกจางโอ้จิไปหาทางไหนลูกก็หลายชวนโวกับไปคนละแห่งคนละหอนแต่ว่าฝ่าในเวลาฝนสาดนี่คือเปรียกมาเลยนะเปียกมาเลยเน่อยนะ อยู่กับอะไรอะไรอยู่นะ่นพ่นตกแล้วบะไรอยู่นะตกหรือลมบะไรอยู่ในเฮือนในพ่นอยู่ตลาดพ่นไปอยู่ตลาดเฮือนเย็นตลาดเฮือนหลังนั้นเฮือนเฮือนไผ่จากเฮือนหลังนี่ยเฮือนน่ะเฮือนปูเฮือนปูนะอ๋อเจ้าเป็นไผ่ป่ะเป็นไผ่พ่นเป็นไผ่มาอยู่ปกติปกติกะอยู่เฮือนหยาเฮืนบ่ไผ่ก็ได้ปูพ่นพนกับบะแม่นปูกับมาชูพ่นคือกันพ่นก็ได้แต่หญ้าหันไปเอาพัวไหมอยู่เฮือนพัวหญ้าเราไมาอยู่น้ำลูกชาว แม่แมแต่กันยังยังดีเนะาะว่าอยู่นี่นะมีไฟใส่เนาะมีไฟฟ้าใส่กับใส่น้ำพิน่นบ่เพิ่นให้ใส่อยู่เออผึ้งใส่กับบ่มีดอกไผดอกไต่หมาไผอันนี้เห็นไหมแม่ไตาตามบ่มีมือได้เพิ่นให้น่อเพิ่นกระปดออกกับยู่เดือนมืดเจ้าไหนคอยฮะนะ อ๋อมันยังยังใายกันดิบอ่อนยังได้ยังได้ให้ได้ไปเถากันได้ฝันอะไรอยู่แต่จะค่อยมีกินก็กินบ่มี่อะไรก็จะแล้วฝันมาได้ถามบาได้ถามยังบะหมีคือแบบครอบครัวไปครอบครัวมันได้เนาะตอนนี้แต่ผัวเนีอายุประมาณเด็กปีผัวจ้ะนงสิบเข่าหาสิบเลยแต่ก็ไล่เลี่ยกันใน่เนาะเพื่อนตอนนี้เพื่อนไปใช้ไปอยู่หน้าบ่ไปไปตามประาตามเพลงเพื่อนเนาะไปหาอยู่หากินบ่ได้ยังไง ่คยว่าไปทำมาฝนไปตามชาวเป็นคนไปชั่นเรากับไปอยากทำกันคนอะไรกุญวายเพื่อเพิ่นกะเมื่อเช้านี้นไปใช่ก็ไปไปหน้าวะคอยันไปหน้าน้องเนี่ไปหาเชิญใคร่มดแดงหาแง่ไข่มดแดงเนาะเพื่อนกะอุ้มอุ้มลูกแล้วกะโอ้ยประมาณหลายกิโลเอ้ยหลายหลายร้อยเมตรอยู่นอกที่ว่ามาหน้าใกล้แล้วกับ้านที่เจ้าชมพัดอยู่พุ่นแหละติดกันพุ่นแหละบ้านที่เจ้าชมพัดพุ่นแหละย่างึ้นหันกับแม่นรอด ที่เจ้าย่างมาเนี่นะแมนป๊รแสดงว่าประมาณอยู่ขนาดจากทางเข้า,ขามาบ้านนี่ประมาณอยู่สามสี่ลักพูได้หน่อยเนาะเ<ม>จ้ามันย่างเข้ามาเนาะมันลึก,กเลยเนะาะย่างคูเมอร์ไปหาคูมเอมอร์ชวนลูกย่างแงมลงในชวนลูกมาเแบบไปแบบบูมีกินคูเม,มือนี่ก็มีแต่แบบไข่มดแดงอย่างพวกดอกกระจงกระเจียวเห็ดหอนบูมีบ่วะว่าทา<ม>่านในง้ออันนั้นมีแต่ไข่มดแดงเกินพันแบบ บางเถ้อกับพันโมเชอร์แล้วก็เขากับยาพันนั่นนั้นเทศจังไรใช่ไหมอเอาไว้ผักตู้เย็นน้ำเข้าตู้เย็นไว้ไปตลาดวะไปตลาด<อ>แต่ว่าเอ้ยนะเป็นคนบ้านนี่บ่เอ้ยบ่าใอยคนบ้านกุกตานปลาไหลกุกตานวะแต่ว่ามาสูลูกสูผัวเนาะมาสูลูกสูผ<ป>ัวอยู่หนึ่งคนสิได้สิมีกับเฮ็ดเมีอยู่คือแบบสิละตะกะเคยไปทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่วะแต่ก็ไปไปกับเฮ็ดนาได้มันบุเมย ไปได้ดนบ่เลยจังไรก็ไปดดนเลยไปเทิมลกเพิ่นแล้วเพิ่นมากับถากเพิ่นเลี้ยงลูกเลี้ยงยังกับมดไปอือบ่ได้น้องๆในข้าวของเฮียนแล้วบ่น้องละบ่ยังมวยไปเข้าเลยบ่บ่มีผัเข้าพอกคนบ่มีครูสอนหมดเลยมีแต่ว่าเข้าไปแล้วบัด พ้นหมดเก็บเงินคานั่นคานี่คอยบ,อยยบ,บไดยไดม,ไดม,ม่มีเงินให้เออก็เลยบ่กมาได้เข่าเงียนด้บมาได้เข่าแล้วแม่บอกว่าอย่าเข้าก็อย่าลูกเอ้ยแม่บม่มีเงินให้หดเก็บเงินขอกี่หลอกกี่ลานะแต่วงเงียนกันในบ้านนี่มแม่นบ่แม่นทางเขา่าเออเอาบม่มีเงินให้แล้วเขาว่าอย่าลอ้ยค่ะแบมดเข้าของเฮืองไช้เจ้าหลักๆที่ว่าเจ้าขาดเหลือมีอย่างแน่เลย ขาดปิงนัวเขากินก็ขาดโมนี่บุมีกินโมนี่โมนี่เห็นไหมบุมีเฮดได้จะได้เฮดได้กินาถ้าไข่ไข่มดแดงพลเรมานตอนแรงไอีกใชเอลาไปเอาแล้วก็มาขอคนกิน <c oughs> แต่แต่ละมือก็มีแต่แบบเฮดแบบนี้ยบอเฮดแบบนี้แหละพอได้ไมาพอได้กินถือว่านักนักนักชุดเลยเจ้าเนาะต้วยบ่วงเขาของข้างใส้ได้จ <c oughs> <c oughs> ากมัดเทนี่แหละมัดเทนี่นะอันอันตักหน่ำตักในก็อยู่ประมาณนี้เนาะ น้ำพ an ุณแหละห้ามเยอะพุ่ณเลยน้ำกินน้ำใสได้ใสเยอะใสห้ามเยอะพุ่นเลยน้ำ้างพุ่นเลยน้ำน้ำ้างเอยเป็นรวมบ่ของรวมบ่าอะไรของรวมพุ่ณเลยอีกธงนาพุ่ณเลยธงนาคือแกว่าเมื่อบ้านมันเมืองไปกินเยอะพุ่นบ่ได้จริงแมนคือแบบบ่มีไผเจาะน้ำบาดาลบ่มีเลยแต่ว่าน้ำบาดาลกับแบบเขาใสเป็นชนตัวเขาเออแบบของไฟฟองแล้วเขาก็ได้ใส ปัดไปหามเอาหอกพผาห่มได้จ้ะเป็นอย่างไรอยู่เนี่ยเป็นปนั่นแหละหน่อยไว้แสดงว่าทูตเจ้านอนนี่ก็มีแต่นอนกับลูกกับเต้าบ่นอนกับลูกพอถ้าหลายคนในยันฮักเยอะแต่เมืองเนาะนอนกับลูกฉี่คนนั้นมาหาคนถึงมาหมดทั้งแต่ว่าพอ่อเขาบดขยี้เขามาก <มะ S 2> พลมาไดมาหาจเจ้าเฮาเฮาอยู่แต่เจชา่ยวช่องแชมไปแล้วเราอยู่แต่เจชี่ยวพนบาไดวนวายขางเป็นเน่าพ่อกันเลยเนาะ โอ้ยเนมันบะมีแล้วพันกับทิมเจ้าชีเม,ม,ม,มื่อใช่ไหมก็แม่กับบมีและะ้วกับโย่มชามลูกา่าทาั้งไอครอบครัวเจ้านะทั้งบ้านแม่กัแบบให้น้าพันก,บกันกบบะม,มี่พันกับบมีบะมี่อือกันบะม,มี่ผากับบมีผาตแล้วยังแต่มายังแต่แม่นะเนาะก็เลยวอามาอยู่โซลสซัวก็อดทนเอานาะเอออดทเอาชูเอาไดมวะกันมีผู้ใหญ่ใจดีมาชอยกับช้าทุเนาะมันสิลมันชิฮักกันเลยเนาะเออเาะ้มันลมันิหัก เช่านี่ฮันได้์ไม่นั่นหลุดฮันได้์คอยโจมกับลูกคอยไม่ใหญ่ใหญ่นะอันนี้ฮันได้หลุดออกแล้วก็เลยปลอกลูกหลานฮาว่ายันลินแถวนี้ได้อว่าใบไม้ทับได้หรอวาเชือกมันขาดได้มันถ้าถ้าโบมีนี่มันจันบึบเลยลมเพราะมันมันที่ฮักล่มคือเข้าข้างกลางเลยได้แต่เมืองนี้เพราะว่าไอ้คือเสาอนนี้มันไปเมื่อเราเสาเลยเนาะไปหมดแล้วเสามันแบบคือพวกกินอี่ยังเมื่อน่ะแล้วก็าฟาก็ โบดีเลยเนาะโบดีมดมาอยู่ไปที่เชิงแต่ว่าหลังคานี่ก็ะหัวอยู่บนีงหัวมัดคือจะบูรเรือเลยคุกตองเอากระชากถวยเตามัดทางหลังคาตัวนี้จะเป็นหูคักเลยพี่น้องเวลาฝนตกก็อย่างแต่ว่าใครแน่แต่ตัวนั่นเนาะตัวนั้นก็แค่นั้นก็คือกันยอดคือกันยอดก็เชื่อหอยผัดไวให้เลาผาดให้มันตกเฉืเอยนั่นละกันลงมันลงแต่ว่าคือฝนจัดทั้งใต้ทั้งเหนือคือเปียกหมดเลยเนาะเปียกหมดอยู่กับ่ได้ อยู่บ้ได้มนเลยนะแต่ว่าหลักๆก,กะชิ่งที่เอื้อเพิ่นขาดกะเป็นข้าวสารข้าวป่าอาหารแห้งเนาะหลักกะพวกผักเพชดเกลือเป้น,นัวเน,ะเนาะแต่ว่าหลักๆคือวา่าบ้านเมืองของลาวเฮ้าเนองไอ้กะชนหลาแบบนี้เนะาะหักบอดอื่นกับางคนกบกับบกินปลาได้เนาะผงสุลกสุลรถเปนี้นะหักบ้านเมนืองเขาขาดปลได้เลยเนะาะ คือขาดได้กับโบมีมเฮ็ดกินอย่างกับโบแซบเนาะม,มือนี้กะได้ฟังเรื่องราวของเพื่อนเนาะกะถือว่าบทธรรมดาเนาะแต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องซานเพื่อนกะเท่าที่เห็นนี่เราพอไม่นองเนาะกะคือแบบชุดแห้งพอไม่นองเนาะแต่ว่าถ้าโบมีไอ้เสาไอ้ไหมข้ามสองอันนี่กะถือว่าลงมาได้ไพอไม่นองเลยแต่ว่าหมอ้อหมอ้อในมีอันในมีสอง,งนนอันในบ่สองอั เฮ็ดเฮ็ดกินยังบันดินโลกินตอนเที่ยงนี่ยังบันดิกินเข่าหอบโทรมาแล้วก็หอบเมื่อแหลนเมื่อว่าเมื่อลูกเอ้ยคนชิมาชายเรือเอาแล้วคนถามคนทางเจ้าพ่อเมื่อยังโอ้ยนั่นแหละคนกดทุกบ่จักบเออแหลนเลยเนาะแหลนเอาอ่ะกัดมื้อนี้สิกลับกลับออกไปพุ่นอยู่บ่หรือยังได๋กลับแต่ตอนแรงพุ่นแหละเย็นๆพุ่นแหละ สิออกเอาไข่มดแดงเออได้หลายเนี่ว่าไข่มดแดงกันได้ก็ไปลายได้เบิ่งกว่าบาดแต่ละมื้อค่อยบ่ได้อยู่เบิ่งกว่าพุงไปไปกับลูกกับเต้านี่บ่ไปกับลูกนั่นแหละลูกผู้ใหญ่นะไปแต่ละมื้ออยู่ดอนพุ่นล่ะน้องน้อยก็เป็นคนแบบบ่ค่อยพากันเว้าบ่เลยรอย่างเนี้ยเบาอยู่บ่ด้องล่ะยิ้มนึงก็เถอะเออยิ้มเลยแม่นาะเอออันนี้เราดังเราดั่งงามๆเนาะล่ะนั่งงามๆนั่งงำงำนั่ะเออ ก็โอเคเมื่อนี่กะเดี๋ยวน้องกับเสีได้เดินทางครับก้อนเนาะกับขอให้มีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือเงินเลื่อนเงินเลื่อนซานเพื่นนอนเน,นกกาะเพี่อนเนาะกัมันแบบชุดหรืเอเป่า้นงอะมันจะหักแล้วต่มุดว่าถ้าขึ้นกันหลายคนนี่นกัคือสีหักบึ้มเลยเพราะว่านเนาะพอขางมันนะพวกกินหักแล้วเนาะพวกข้อหนึ่งข้อสองมันฮักมาแล้วแล้วกะมันเชยมาแล้วถ้ากะบมมีสองเสานี่ค้ำไว้กะคือสิลงแล้วเนาะ มื้อนี้กะเดี๋ยวน้องกะจะได้เดินทางกับก้อนได้เอ้ยเด้สบายดีได้สบายดีสบายดีสบายดีมากสบายดีโอเคอโอเคพอยไม่น้องเนาะกะได้สอบถามเรื่องเล่าของเอ้ยเพื่อนพอยพ่น้องเนาะกับบทถรมดาดในชีวิตของเพื่อนเนาะก็คือแบบเป็นคนแบบบนอื่นแล้วกะมาใส่ทั้งลูกทั้งผัวอยู่พ่อยไม่น้องไอ้ก็คือว่ามาอยู่น้ำผัวแล้วผัวกะแบบแบบโบค่อยสร้างค่อยสาวไปนะเนาะกับโบได้คอยอยู่น้ำลูกน้ำเมียเนาะก็คือว่าปล่อยให้ลูกกับเมียอยู่อยู่เพื่อนหลังนี้เนาะเพราะมัน ถ้าบ่มีไอ um. ้ผู no like well, so ้นำครอบครัวมันกะครอบครัวมันกะบบสมบูรณ์บันไดพ่อพี่น้องไอ้กะคือว่าให้ผู้หญิงอยู่แบบเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากะคือแบบเพื่อนกะไดแต่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะจิไปหายู่หากินไปกะแบบยังฆ่าลูกเต้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะกะยังฆ่าลูกฆ่าเต้าชุดไปหายู่หากินบ่ลูกกันยังหลายคนพ่อพี่น้องไอ้กะเมื่อนี้กะพาเบิ่งเฮือนเพื่อนเนาะกะคือว่าตอนตอนต้นคลิปเนาะกะเห็นเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะกะแบบ นักแห้งเลยอน้องเฮือนเอื่ยเพื่อนน้องเพื่อน้องกามื่อนี่กับบอยเอก็ต้องสิได้เดินทางกับกอนพ่อยเ่็นน้องไอ้เมื่อนี่กับได้เข้ามาเบิ้งเฮือนชานเพื่อนกับได้สอบถามเรื่องราวของเพื่อนเนาะกับแบบโอ้นักแห้งหรือพ่อยน้องกับเฮือนสิฮักเอรีพ่อยนอนฟกคือค้างข้อหนึ่งข้อสองมันกับฮักแล้วพ่อยเ่็นน้องเนาะกามื่อนี่บอยเอ๋กับพอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะช่วยเหลือทั้งครอบครัวเพื่อนในเด้อกับคอ้เพื่อนมีเฮือนมีชานไม่อยู่เนาะกับคอ้เพื่อนมีข้าวกินเด้อพ่อยเ่็นน้องเนาะ กับสิ่งที่หลักๆที่ว่าเพิ่นขาดกับข้าวสารนี่แหละบอกให้น้องๆกับมื้อนี้ถ้าบ่มีอันนั้นกับเพิ่นกับบ่ได้กินเนะานนนะบอกใหน้องๆกับมีแต่แบบไปหาแง่ไข่บดแดงแล้วกับพ่อได้มาแลกข้าวแลกน,น้ำเนาะการมื้อนี้บอย่างก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้พอพ่อใพี่น้องเนาะก็ต้องขอากราสบ,าววาบ,บาาาสบายดีด้วว่าเอพีซีมัจฉุกุสุกคนที่เข้ามาส้มคลิปบอกอย่ก็ขอกราบสบายดีเด้อพ่อใพี่น้องเนาะ